สบายดีท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะ มื้อนี้ก็สิมานำเสนอเมนูของเฮาก็สิมีปลาแดดเดียวเนาะ ไปเบิ่งปลาเฮากันเนาะ นี่เนาะ อันนี้ปลาที่เฮาซื้อมาเนาะ เฮาสิมาทอดเองเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้ทอดให้เนาะ ก่อนอื่นก็ใส่น้ำมันลงไปเลยเนาะ บางคนก็สิว่า โอ้ ส่ำทอดปลาก็ทอดได้ง่ายๆ เนาะ แม่นอยู่เนาะ ขนาดข้อยทอด <laughs> สิต้มไข่ข้อยยังไปเบิ่งยูทูบได้ข้อยน่ะเนาะ นี่เนาะ ใส่น้ำมันแล้วก็คนๆ ให้มันทั่วหม้อเนาะ บางคนก็สิเป็นแล้วแหละเนาะ ส่ำทอดปลาซื่อๆ บางคนก็ยังบ่เป็น ก็สามารถดูแล้วก็เอาไปทำต่อได้เนาะ บ่หวงเนาะ นี่เนาะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปจนกว่ามันสิหมดนี่แหละ เพราะว่าทอดทีเดียวเนาะ นี่เนาะ จากนั้นเฮาก็สิคนๆ ให้มันทั่วกัน บ่ได้มีอิหยังยากเนาะ นี่เฮ็ดเอง มักกรอบส่ำใดก็ทอดไปเรื่อยๆ เนาะ มักกรอบๆ ก็ทอดไปอีกจักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าข้อยนี่เหลืองส่ำใดส่ำหนึ่งก็พอเนาะ คันว่ากรอบหลายก็มันก็สิขมเนาะ นี่เนาะ คนไปอีกหน่อยหนึ่งก็เป็นอันเรียบร้อย บ่ได้ยากเนาะ นี่เนาะ เดี๋ยวเฮาสิเอาขึ้นไปเบิ่งตอนจัดใส่จานกันเนาะ นี่เนาะ เป็นจั่งใดหน้าตาน่ากินเลยทีเดียวเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย สบายดี